ขนมข้าวโพดกวนโบราณทำกินเองง่ายๆค่ะ รสชาติหอมหวานมันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมข้าวโพดกวนโบราณค่ะ เป็นเมนูที่หาทานยากนะคะ แต่ว่าทำง่ายๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแอดก็จะใช้เป็นข้าวโพดชนิดแป้งค่ะ แล้วก็จะทำการปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่มีข้าวโพดแป้งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้เป็นข้าวโพดหวานก็ได้ค่ะ แต่ว่าข้าวโพดหวานนะคะ เราก็จะต้องทำการนะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยค่ะ ไม่งั้นเวลาเรากวนนะคะข้าวโพดของเราก็จะไม่เป็นก้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวโพดชนิดแป้งแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ เพราะว่าตัวข้าวโพดอันนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของแป้งอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวโพดของเรานะคะ มาฝานเอาเฉพาะเมล็ดออกค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เมล็ดข้าวโพดแป้งแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 700 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาผสมกับน้ำนะคะ น้ำเราใช้อยู่ที่ 250 กรัมค่ะ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ค่อยๆทยอยปั่นนะคะ พอปั่นละเอียดแล้วเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หรือจะเป็นผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ เราก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ ถ้าเป็นข้าวโพดหวานนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็ต้องผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปประมาณ 70-80 กรัมนะคะ ในการกวนค่ะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปอยู่ที่ 300 กรัม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ 150 กรัมค่ะ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็บี้น้ำตาลให้ละลายนะคะ สูตรนี้นะคะเราก็จะไม่ผสมแป้งนะคะ เพราะว่ามันมีแป้งในตัวอยู่แล้ว จากนั้นเราก็นำขนมของเราค่ะไปกวนค่ะ เราก็จะกวนด้วยไฟกลางค่ะ กวนจนกว่านะคะ ตัวแป้งของเราสุกแล้วก็ร่อนค่ะ พอแป้งเริ่มจับก้อนแล้วนะคะ เราก็จะกวนด้วยความเร็วค่ะ แบบนี้นะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะสังเกตดูง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าขนมของเราใช้ได้แล้วนะคะ จะมีฟองขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะก็คือใช้ได้แล้วจะมีฟองปุดๆแบบนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยค่ะ เวลาไปเทใส่ถาดนะคะ เวลาเย็นแล้วขนมของเราก็จะร่อนค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำมาเทใส่ถาดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้ เสมอกันนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พักให้เย็นก่อนค่ะ เราก็จะมีมะพร้าวขูดขาวนะคะ ผสมเกลือเล็กน้อยค่ะสำหรับโรยหน้าขนมของเราค่ะ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้นะคะ ขนมข้าวโพดกวนของเรานะคะ ก็เย็นสนิทแล้วเราก็นำมาตัดค่ะ อันนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยจะให้ดูหน้าตาขนมของเรานะคะ หน้าตาขนมของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ร่อนแล้วก็มีความหวาน แล้วก็มีความนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดแบบนี้นะคะ ที่ผสมเกลือลงไปค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะมีความหวานแล้วก็ความนุ่มละมุนมากๆนะคะ แล้วก็จะมีความหอมของข้าวโพดมากๆค่ะ แล้วก็ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้เพื่อนๆต้องไปลองดูค่ะ ไม่ยากค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ